เครื่องสายเป็นเครื่องดนตรีประเภทหนึ่งที่ทำให้เกิดเสียงด้วยใช้คันชักสีเข้ากับสาย สันนิษฐานว่าคงจะเกิดขึ้นภายหลังเครื่องดีด เราเรียกเครื่องสายประเภทนี้ว่าซอ ซอที่ใช้อยู่ในวงดนตรีไทยมี3ชนิดคือ ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วง ซอสามสายของไทยมีชื่อและลักษณะพ้องกับ ซามิเซนของญี่ปุ่นและ สารเสียนของจีน ซึ่งมีสามสายเหมือนกัน แต่ทั้งซามิเซนของญี่ปุ่นและสารเซียนของจีน เป็นประเภทไม่มีนมเฟรต ซามิเซนของญี่ปุ่นกระโหลกซอทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบน สารเซียนของจีนย่อมุมมนใช้หนังงูขึง ส่วนซอสามสายของไทยเป็นประเภทเครื่องสี ตัวกระโหลกซอทำด้วยกะลามะพร้าวชนิดที่มีกะลานูนเป็นกระพุ้งออกมาคล้ายวงแหวน3อัน วางอยู่ในรูปสามเหลี่ยมจึงเป็นสามเส้า ผ่ากะลาให้เหลือปุ่มสามเส้านั้นไว้ใช้เป็นกระโหลกซอ ขึงหนังแพะหรือหนังลูกวัวปิดปากกะลา ซึ่งขนาดของซอเล็กใหญ่สุดแต่กะลาที่จะหาได้ ซอสามสายเป็นที่นิยมสีกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ดังที่ปรากฏภาพที่หน้าบันวัดในสุโขทัย ซอสามสายนี้ปรากฏว่าเป็นเครื่องดนตรีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงโปรดปราน แต่เนื่องจากกะโหลกซอต้องใช้กะลามะพร้าวเป็นปุ่มสามเส้าซึ่งมีลักษณะพิเศษ กะลามะพร้าวชนิดนี้จึงเป็นของหายาก เพราะไม่ได้มีอยู่ทั่วไปทุกสวนมะพร้าว เล่ากันว่าในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยถ้าทราบว่าสวนของผู้ใดมีกะลามะพร้าวชนิดที่ใช้ทำซอสามสายได้ ก็ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานตราภูมิคุ้มห้ามแก่เจ้าของสวนนั้นมิให้ต้องเสียภาษีอากร และพระองค์ทรงชำนิชำนาญในการเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้เป็นอย่างเยี่ยม ทรงสร้างซอสามสายขึ้นไว้เป็นคู่พระหัตถ์ และมีอยู่คันหนึ่งโปรดพระราชทานนามว่าซอสายฟ้าฟาด